สวัสดีค่ะตาลค่ะ
สวัสดีค่ะ มุกค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดบ้านใหม่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ตอนนี้ตาลกับมุกก็มาอยู่ที่หน้าร้านหม้อดินกาละบูนนะคะ
ค่ะ ซึ่งร้านนี้เข้าร่วมโครงการกับเรานะคะ ก็มาดูกันดีกว่าว่าร้านหม้อดินกาละบูนเนี่ยมีความน่าสนใจยังไง แล้วก็เดี๋ยวไปคุยกับพี่เจ้าของร้านกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
อ้วนค่ะ
พี่อ้วนนะคะ
อ้วนนะคะพี่อ้วนนะคะ
<chuckles>
ค่ะเดี๋ยวเราสองคนเรียกพี่อ้วนเนาะ
ค่ะ <chuckles>
ค่ะ วันนี้พี่อ้วนมีประวัติความเป็นมายังไงคะถึงได้มาเปิดร้านนี้
อ๋อ ดั้งเดิมอะน้องสะใภ้ขาย
อ๋อค่ะดั้งเดิมเนาะ
แล้วเขา ใช่ แล้วเขาแบบเขาเลิกขาย ก็เลยถามว่าจะมาขายไหม ก็เลย เออ อยู่ว่าง ๆ ก็เลยมาขาย <chuckles>
อ่าค่ะ
แล้วพี่อ้วนขายมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
ค่ะ 7 ค่ะ 7 ปีค่ะ
7 ปีแล้วนะคะ
เห็นมีสินค้าหลากหลายเลยคุณพี่รับมาตั้งแต่แรกเปิดร้านก็ขายแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วเหรอคะ
ใช่
อ๋อค่ะแล้วเวลา
แล้วมีจุดเด่นอะไรไหมคะ
อ๋อ
จุดเด่นที่ลูกค้าซื้อกันเยอะ อ๋อ ต้องอันนี้
หม้อ
นี่
เลยนะ
ดิน
<chuckles> ใช่
หม้อดินการบูนได้
อ่า
ใช่
ข่าวว่ามีหลายแบบด้วยนี่พี่
ใช่ แต่ตอนนี้มันเนี่ยจะมีแบบถุงผ้ากับ
อื ม
อย่างงี้
แล้วก็มีแบบขลังแล้วก็แบบ
ใช่ ถังแล้วก็แบบน่ารักๆค่ะ
น่ารักน่ารักเนี่ยค่ะ แบบน่ารัก
ใช่
35
35
3 ใบ
บาทเอง
บาท 3 ใบร้อย
100 ค่ะ
โอ้พี่อ้วนแล้วอย่างใบใหญ่นั่นน่ะที่หนู
อ่ะ
ว่าใบใหญ่อันนี้ไว้เรียกทรัพย์ค่ะ <chuckles>
เห็นเนาะ อ๋อเรียกซับ ไม่ขายใช่
เอาเรียกทรัพย์
ไม่ขาย
ไหมคะ
ไม่ขาย
เรียกทรัพย์
เรียกเองอ่ะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วอย่างยังมีสินค้าอย่างอื่นที่แบบว่าขายดีรองลงมาไหมพี่
มันก็ คน ก็เป็นข้อมือ
พวกกำไรข้อ
อ๋อ
ใช่
มือ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ใช่น่ารักมากนี่พี่เขาให้หนูมาแล้วเนี่ย
ใช่ <chuckles>
สองคนเราได้กันมาคนละเส้น น่ารักจริง
ส่วนมากจะเป็นแบบเด็กวัยรุ่นอะไร ใช่
คุณพี่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ๆโอ้แล้วตั้งแต่เข้าร่วมโครงการนี่เป็นไงบ้างคะ
ทันสมัยมาก
ก็ดีค่ะ
คาดหวังยังไงบ้างคะ
ก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้น กระตุ้นยอดขาย
ได้ช่องทางเพิ่ม
ได้ช่องทางการ
การขาย
หลังจากไปอบรมใช่ไหม
ขายใช
อ๋
่
คะ
อ ว้าว ร้านหม้อดินกาละบูนนะคะ ได้เข้าร่วมโครงการบูรณาการประชารัฐร่วมใจพัฒนาวิสาหกิจและเศรษฐกิจชุมชนสู่ digital market ระดับสากลนะคะ
ค่ะ ซึ่งโครงการได้รับแรงสนับสนุนโดย สดช ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรี ซึ่งขอขอบคุณโครงการดีๆแบบนี้มากนะคะ
ขอบคุณพี่อ้วนด้วยค่ะ
ขอบคุณพี่อ้วนด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอย่าลืมมาอุดหนุนหม้อดินกันนะคะ